THE HAREM แคมปิ้ง
อ้าวตอนนี้ก็ถึงปั๊มที่สองแล้วปตทมีนบุรีโอเคเดี๋ยวกดตังก่อนดูกันว่าจะถึงกี่โมง ปะ โอเคทุกคนถึงแล้วก็ขนของลง นี่ก็เป็นพี่ ผู้มาบริการเรานะครับพี่ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเป้ครับ
ชื่อเป้เหรอครับ
ใช่ครับ
กูไม่ได้ถามมึงกูถามพี่เขา พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสไปซ์ครับ
อ๋อพี่สปายนะครับเป็นผู้ดูแลเราวันนี้นะครับผมไม่มีใครมากลางเลยพี่
วันนี้น่าจะมี
อ๋อคือวันนี้คือล็อกที่ให้พวกผม <laughs> เป็นเป็นแบบ
เป็น private เลย
private ไปเลย
ครับผม
ขอบมากครับพี่
ตามสบายเลยครับ
นี่ <laughs> อ้าวก็เป็นการของของลงก็มีรถมีลาอะไรให้อย่างเงี้ยไป
ซ้อนได้ไหมเนี่ยพี่ ไปเลยไปเลย
ไปนะ
เชียโด
โอ้ห้าสี่สามเอาเรื่อง ต่อไปก็จะเป็นช่วงจัดสถานที่ตอนเย็นไปถ่ายรูปแล้วก็ออกไปซื้อของกินด้วยนะครับ อ่าโอเคครับผมอัปเดตซะหน่อยพอดีเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับยังไงนะแอร์เล่า
เอาเลือดให้ย่า ย่าเกล็ดเลือดต่ำ
อ่าญาติเกิดอาการเกล็ดเลือดต่ำนะครับแอร์ก็เลยต้องเอาเลือดไปบริจาคมึงกรุ๊ปเลือดอะไร
กลุ่มเลือดเอ
อ่ากรุ๊ปเลือดเอก็เลยต้องออกจากแคมป์มานะครับเดี๋ยวไปโคราชกันใช่ปะ
ไป
อ๋อเดี๋ยวไปสระบุรีกันนะครับ ส่งแอร์เสร็จแล้วแวะกินก๋วยเตี๋ยว มึงจะกดอะไรเนี่ย แวะกินก๋วยเตี๋ยวสี่ปอดู
หิวข้าวก็ต้องแวะ
ใช่
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ไอแอร์น่าจะมาแบบดึกแล้วกูว่าน่าจะอ่ามีสองสามทุ่ม
อ่า น่าจะประมาณนั้น
เออหรือหรือว่าถ้าเกิดเปลี่ยนแผนอะไรก็ค่อยว่ากัน
ก็เดี๋ยวเราลุยสองไปก่อน
ใช่โอเคป่ะ
พี่เอาเส้นอะไรดี
เอาบะหมี่
บะหมี่
พิเศษครับ
พิเศษหนูมีน่องไก่กับขาไก่รวมได้ไหมจ๊ะ
รวมได้ครับ
จ้ะ
ผมเอานี่เส้นเล็กพิเศษ
เล็กพิเศษบะหมี่พิเศษรวมได้เหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปเราจะไปที่ไหนกันติดตามด้วยห้า สี่ สาม สองผมจะวาร์ปเลย โอเคตอนนี้ก็มาแวะถ่ายรูปที่อ่าง
อ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะครับผม
ห้วยปือ
ไม่มีรอเรือมันเป็นรอลิง
ห้วยปื้ออ้าว
ไม่ปรือ
ก็ให้ดู
ปือปื้อเฮียอะไร
ถ้าใครเคยมาก็น่าจะรู้จักกันดีก็จะมีน้ำแล้วก็เป็นอ่างน้ำแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนน้ำจะน้อย
น้ำมันแห้งมันช่วงต้นฝน
ต้นฝนนี่นี่เขาเขามีเขามีเสาเขามีเสานี่ด้วยเหมือนเหมือนวัดแบบว่าพวกระดับว่ามันจะ
ต้นฝนปลายปลายร้อน ปริมาณน้ำ
อ่าเท่าไหนเท่าไหนนะ
ใช่นี่นะครับใครที่เข้ามาทุกคน เนี่ยมันจะถ่ายรูปตรงเนี้ยจะได้วิวถ่ายรูปใครมีสเก็ตบอร์ดมีเซิร์ฟอะไรก็มาเล่นกัน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่ารูปที่ถ่ายออกไปมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปหลังจากนี้จะวาร์ปไปเลยแล้วก็ถ่ายรูปหนึ่งสองสาม
อ่ะ
โอเคทุกคนครับก็เพิ่งกลับมาจากอ่าอ่างเก็บน้ำคลองปลือนะครับผมเพิ่งแวะตลาดด้วยแล้วก็บวกกับแบตกล้องจะหมดด้วยนะครับว่าตอนนี้ก็ซื้อของซื้อเขิงอะไรกันมาหมดแล้วแหละภาพก็จะตัดไปเลยจนถึงแคมป์เลยแล้วกันตอนนี้แบตกำลังกระพริบแล้ว โอเคคือเพื่อนแอร์เราต้องไปบริจาคเลือดนะครับมันก่อนมันเพิ่งกินเบียร์มาแล้วก็บริจาคไม่ได้หมอบอกให้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เลยต้องเป็นพรุ่งนี้แทนบริจาคเลือดพรุ่งนี้เสร็จปุ๊บก็น่าจะได้ไปรับตอนเที่ยงสรุปก็เหลือผมกายเป้สองคนตามนี้ต่อไปก็ทำกับข้าวกับปลากันตามวิถีแคมปิ้ง ตอนนี้เขาก็เปิดไฟเปิดอะไรให้แล้วนี่ เปิดไฟเปิดอะไรให้โอเคเดี๋ยวไปดูเชฟเราเป็นไงบ้างเชฟสองคนแล้วทีนี้
กำลังสู้ต่อไป
อ่าโอเควันนี้เมนูง่ายๆมีอะไรบ้างวันนี้
มีต้มหมูกับย่างแค่นั้นแหละ
ต้มหมูกับย่างอ่ะอยู่ตอนแรกเนี่ยเต็นท์สองอันใช่ป่ะว่าจะเออนอนกันคนหนึ่งสองคนไอแอร์มันจะนัดเด็กไว้ด้วยไงคนหนึ่งก็เลยมันจะนอนกับเด็กมันทีเนี้ย
โอ้โหฟ้าร้องชัดเจน
คือตอนนี้ต้องเดาแล้วว่าถ้าฝนตกก็คือต้องย้ายเต็นท์ไปข้างในศาลา
ก็คือต้องไปอยู่ในศาลา
ใช่เอาเต็นท์ไปอย่างเดียว
อ่ะ เดี๋ยวให้ไปดูศาลาเฮียเขาจะให้กูอยู่ปะเนี่ย มันเป็นศาลาไว้ให้ รับแขกนะทุกคนเหมือนไว้กินอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะต้องมานอนศาลานี้นะคืนนี้แต่ต้องดูฝนก่อนว่าฝนจะตกไหม
สี่เท้ายังบนถนนไม่เคยกลัวทั้งฟ้าและฝนต้องอดทนไม่ทนก็อดตาย เพียงเศษอาหารในจานตรงนั้นจะพอลี่โยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายลอดใต้ผ่านวัน ทั้งหมดนี้ ก็เพราะเธอ ไอ้มนุษย์ผู้ประเสริฐ หลังจากที่ไปเข้าห้องน้ำมานะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่ม ก็ตอนนี้ไฟก็ปิดหมดแล้ว อันนี้ที่คุณเห็นอยู่ คือมืดหมดแล้วนะ เราก็เลยต่อไฟของเราเอง ปิ้ง นี่
ไปดูก่อน
ไฟริมห้วย
ไปดูเดี๋ยวพาไปดูทุกคนนี่
เอ้า ดี ไอ วาย เหรอ
เออ ดี ไอ วาย นี่เป็นงานดี
อ่ะยังไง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 
ไอวายนะ ช่างพ็อปมันต้องเป็นทุกอย่างอันนี้คือไฟแบบ
อ๋อ
original
อ๋อ ไฟขาวนี่
แล้วนี่คืออะไร
ถึงเซเว่น
นี่
อ้าวได้สลัวเฉยวะ
เป็นไงอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันคือมันมันต้อง adapt
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไฟ warm light
ใช
อ่า
มันก็สร้างบรรยากาศหน่อย
เฮ้ยไทยอินคืนนี้ก่อนว่าพรุ่งนี้อาจจะจบคลิปหรือเปล่าหรือว่า
นั่นแหละ อันนี้คือวันที่หนึ่งเราจะตัดจบไม่ได้เพราะอีวันที่สองมันจะยังมีต่ออยู่
อ่า
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วย
จำ จำสมาชิกที่หายไปตอนต้นได้ไหมเขาอาจจะมาโผล่
อ่าเออเออเออมันอาจจะมีจะกลับหรือไม่กลับเราไม่รู้
อ่าต้องต้องต้องดูที่ทางนู้นด้วย
อ่า
ก็สำหรับคืนนี้ฝันดีนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเต็นท์แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกชอบใครนะครับผมก็ จงทำมันให้ดีที่สุดนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคน ฝันดี see you I love you คนดูเสมอมา I ข้างหน้า love you เดินถอยหลัง I ว่ารักรักเธอทุกคืนวัน เธอและฉันรักกันนะ เอฟ ซี นี่